ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้ นะครับอาจารย์สมหวังก็ได้บวงสรวงเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ ปู่แปดศอกบวายาก็ดีปู่ก็ดีอยู่สถานที่ตรงนี้ นะครับอ่าครับถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์ผลบุญ นะครับอ่าอันนี้ก็คืออาจารย์ก็ได้จุดเทียนชัยส่งขึ้นบนสวรรค์เราเทพเทวดาเพิ่นก็ลอยล่องเลยครับ เออนิมนต์เด้อปู่บัดนี่ เออให้สิบบันซาหาบานลือเด้อนี่ครับ นี่คือเทวดาเพิ่นได้มาชมเชย นะครับปู่แปดศอกนะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิได้เห็นตัวดีๆเด็ดๆที่ปู่เพิ่นเขียนให้ อ่ากับพ่อพี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับเด้อครับอันนี้ ก็เป็นเทวดานะครับ เพิ่นก็มาเต็มอยู่นะครับ อาจารย์ก็ได้บวงสรวงอยู่นี่อาจารย์ก็สิได้ภาวนาอยู่นี่ให้กับพ่อพี่น้องว่าหวยที่ปู่แปดศอกเนี่ยเพิ่นเขียนให้ นะครับอาจารย์ก็มั่นใจ ก็ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องเพราะอาจารย์ก็สิได้เฮ็ดตำหนักให้ย่ากับยายอยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับพ่อพี่น้องนะครับ ก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี่แหละนะครับครับเบิ่งดูครับอ่า อ่าคุณแม่เพิงเพิ่นมาเต็มอยู่ครับนะครับเพิ่น มานะครับเพิงเพิ่นก็มาเต็มนะครับหลอดไฟ นะครับอาจารย์เสียว่า อ่าจังได้ก็แตกบนแตกล่างนะครับหวยปู่แปดศอกนะครับเพราะว่าปู่แปดศอกเพิ่นก็มาลอยหล่องนะครับอ่าบ่ว่าผลหมากรากไม้ก็ อ่าครบเก่าย่างนะครับอ่าเกินอีกเก่าย่างนะครับ ก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญนะครับ ครับนี่คือสถานที่ที่อาจารย์นะครับได้บวงสรวง นะครับ ได้ ตั้งเทียนชัยนะครับนี่คือยานะครับเด้อยา นะครับอาจารย์ก็ได้มาขอ โชคขอลาภจากปู่หรือยาเพิ่นอยู่นี่ก็หลายงวดแล้วครับนะครับก็แตกมาหลายงวดบ่ว่าห้าแปดก็แตกหนึ่งหกเก้าก็แตกนะครับ แล้วก็ห้าหนึ่งเก้าก็แตกอยู่นี่นะครับเด้อนะครับก็ตรงๆนะครับทั้งบนทั้งล่าง นะครับอ่าก็อยู่ในสถานที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าบวงสรวง นะครับอ่าก็ ให้กับเราเทพเทวดาเพิ่นนะครับให้เพิ่นได้อยู่ได้กินอ่าเพิ่นได้กิน อาหารทิพย์เพิ่นก็ให้ อ่าทรัพย์สมบัติกับเฮานะครับเพราะว่า อ่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็สิได้ให้เฮามา สร้างนะครับมาเฮ็ดซอยเพิ่นนะครับอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ่าสุขุสุคนนะครับเบิ่งดูครับเพิ่นก็ลอยล่องนะครับ เพิ่นก็ลอยนะครับนี่คือดวงเทพดวงธรรมที่เพิ่นลอย นะครับอ่านิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์มาทุกจิตทุกทาง นะครับเพิ่นสิลอยมานะครับ อันนี้ก็คือเกียงบวงสรวงของอาจารย์ที่ได้มาจัดให้เมื่อว่าบายสี นะครับมาเมื่อว่า อ่าผลหมากรากไม้นะครับก็เต็มนะครับอ่าให้เพิ่นได้อยู่ได้กินครับอันนี้ก็เป็นแม่เพิงนะครับแม่เพิงเพิ่นก็มาตอมเต็มนะครับเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮา นะครับเพราะว่าแม่ต่อแม่เพิงนะเพิ่นก็มาอยู่นำอาจารย์ นะครับเพิ่นก็ได้มาตอมเต็มนะครับครับเมืองดูครับ เออนะครับนี่คืออานิสงส์ผลบุญเฮาเมืองดูครับเทวดาเพิ่นก็ลอยล่องนะครับเอาให้ออกอีหลีเด้อปูเด้อหวยปูเขียนมือนี้ให้เต็มเต็มเด้อสิบบันซาหาบันลือเด้อปูเด้อ ให้พ่อพี่น้องเฮาโชคดีสุขุสุคนให้ลูกๆหลานๆปู่นั่นแหละนะครับเพราะอาจารย์สมหวังเพียงแต่เป็นล่ามให้ปู่นะครับให้ปู่ซอยลูกซอยหลาน ให้สุขุสุคนเด้อปู่เด้อซอยลูกซอยหลาน นะครับอ่านิมนต์เด้อปู่เด้อเอานิมนต์นิมนต์ ครับให้เป็นบุญบารมีเอา ให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้อปู่เด้อเอาใหญ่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 ขึ้นใหญ่ขึ้นเออใหญ่ขึ้นเด้อปู่เอ้ยใหญ่ขึ้น นะครับให้พ่อพี่น้องได้ชมด้วยเป็นอานิสงส์ผลบุญนี้นะครับ อ่าก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับให้ลูกให้หลานชาวโลกสุขุสุคน ปลดหนี้ปลดสินให้ร่ำรวยสุขุสุคนนะปู่เด้อ เออก็ปู่สัญญากับข้าพเจ้าแล้วว่าให้ข้าพเจ้าเป็นล่ามให้โชคให้ลาภ ลูกๆหลานๆปู่นะครับไก่ขอ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับนี่บ่ว่าผลหมากรากไม้ นะครับป้ายสีก็ได้จัดให้ปู่แปดศอกได้จัดให้ปู่ย่าตายายอยู่สถานที่ตรงนี้ นะครับโอ้ยเพิ่นลอยมาเต็มเลยครับบัดนี้ เอานิมนต์เด้อปู่ย่าตายายก็ดี นะครับมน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 ทุกพระองค์นะครับนี่เป็นบายสีนี่คือรูป ปู่นี่คือรูปย่านะครับเพิ่นสิเขียนให้คืนนี้เพิ่นก็สิได้มาย้ำอาจารย์อีกนะครับ ก็สิบอกพ่อพี่น้องนะครับ อ่าว่าเป็นจังได นะครับเฮาสิได้มั่นใจนะครับ อ่าสามตัวแตกเด้อปู่เด้อสามตัวแตกเด้อ นะครับเราเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้นิมิตดีๆนะครับที่ได้ซอย ลูกซอยหลานของปู่แปดศอกของปู่กับย่า สิได้สร้างได้แปลงนะครับเพราะว่าวัดตรงนี้อาจารย์ก็ได้ มารวมนะมาสร้างส่วน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องชาวโลกนะบ่ว่าในปัจจุปัจจัยมาอาจารย์ก็ได้สร้างให้เฮ็ดให้ทำให้เพราะว่าเทวดาเพิ่นอยากสร้าง อยากเฮ็ดอยากทำเพิ่นก็ต้องให้โชคให้ลาภเฮา นะครับ ครับนี่คืออานิสงส์ผลบุญแท้ๆ นะครับเอาปู่ เออนิมนต์คักๆเด้อปู่เด้อเอา เออนะครับให้เป็นบุญงวดที่แล้วก็แตกนะครับงวดที่แล้วแตกบนแตกล่างเพราะว่าบวงสรวงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับขึ้นข้างบนครับเพิ่นเขียนให้ก็คือ นะครับอ่าปู่เพิ่นก็เขียนให้ศูนย์เก้า นะครับอ่าสามศูนย์เก้าอ่าเก้าศูนย์สามนะครับ นี่ที่เพิ่นเขียนให้ก็ถือว่าแตกบนแตกล่างเด้อพ่อพี่น้อง นะครับเอาอธิษฐานเอาเด้อครับอ่าผู้ใดสิซื้ออ่าขอปู่เพิ่นจุดธูปสิบหกดอกเทียนหนึ่งคู่อ่าขึ้นบนสวรรค์อ่าขอโชคขอลาภจากปู่เพิ่นให้เพิ่นปัดใส่เป่าใส่แรงอธิษฐานซอยกันทั้งโลกกสิไปใส่ครับนี่แหละครับอ่าเป็นอนุสงส์ผลบุญเฮา ครับเมืองดูครับนะครับอืม ครับ อันนี้คืออนุสงส์ผลบุญเด้อปู่กับย่า นะครับให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮา ให้เป็นบุญเป็นกุศลแท้ๆนะครับ อาจารย์ก็สิได้ให้เบิ่ง ว่า ที่เพิ่นเขียนให้ตัวใดนะครับ ก็สิพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเด้อครับเด้อครับนะครับ ได้ชมกันนะครับ ได้ดูกันได้ไปวิเคราะห์พิจารณา นะครับหวยปู่แปดศอกนะครับหวยปู่ย่า หวยตากับยายนะครับปู่ย่าตายาย ครับว่าเป็นตัวใดนะครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็น ครับ สิเป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศล ครับ คืนนี้เป็นคืนวันที่สิบเอ็ด ปู่บอก ให้บวงสรวงวันที่สิบเอ็ดบวงสรวงให้ปู่นะครับ อ่าปู่สิได้ให้โชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้อง อ่าชาวโลกสุขุสุคนนะครับ อ่าก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญครับ เพราะว่าปู่เพิ่นเขียนให้พี่น้องก็ไปวิเคราะห์พิจารณา ย่านเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อครับนะครับเอาไปวิเคราะห์ซอยกัน นะครับเพราะ อ่า เพิ่นก็เขียนให้นะครับเพิ่นก็ให้ทุกงวดนะครับอ่าให้ทุกงวด นะครับทั้งบนทั้งล่าง แตกบนแตกล่างนะครับอันนี้ก็สิให้พ่อพี่น้อง อ่าชาวโลกได้เห็นกันนะครับ อ่า พ่อพี่น้องนะครับเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อเบิ่งคักๆนะครับ เบิ่งคักๆเด้อพ่อพี่น้องอันนี้อาจารย์สิได้เบิ่งคือลายมือของปู่แปดศอกนะครับ อ่าลายมือปู่แปดศอกเด้อพ่อพี่น้องเอานี่ครับอ่านี่เป็นลายมือของปู่แปดศอก อ่างวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งนะครับเด้อครับ ครับ อ่าเฮาเบิ่งก็สิเป็นเจ็ดเก้าหกนะครับเจ็ดเก้าหกไอ้ ข้างล่างก็จะเป็นห้าศูนย์หกเด้อพ่อพี่น้องห้าศูนย์หกนะครับผู้ที่มาขอมาขอเพิ่นหกตัวนะครับขอหกตัว อ่าเพิ่นก็เขียนให้หกตัว นะครับขอหกก็เขียนให้หกตัวพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับ อ่านะครับนี่แหละครับหวยปู่แปดศอกนะครับ อ่างวด ประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับคืนนี้เป็นคืนวันที่สิบเอ็ดบวงสรวง ขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนะครับบวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอก เพื่อพี่พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับ ครับนี่ครับเอาอ่านะครับ อ่าเบิ่งคักๆเด้อเพื่อพี่น้องลองไปเสี่ยงเบิ่งเด้อครับ ให้เสี่ยงเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งครับหวยปู่แปดศอกหวยปู่ย่าตายายอยู่สถานที่ตำหนักของเพิ่นถ้าโชคดีเข้าก็สิได้ซอยกันไม่เฮ็ดตำหนักซอยกันเด้อครับเด้อเพื่อพี่น้องก็ขอให้โชคดีแตกบนแตกล่าง อ่าก็ขอให้มีความสุขสุขสุขคนนะครับ ครับนี่ก็คือปู่กับย่าครับ เทวดาเพิ่นก็ลอยล่องมาอ้าวนิมนต์เด้อครับนี่คือเทวดา ครับเทวดาเพิ่นมาชมเชยนะครับ อ่ามีหูมีตานะครับเอาออกตัวนี้บ่ปู่คันออกตัวนี้ลีกะให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้อปู่เด้อเอา ให้เป็นบุญเด้อปู่เด้อเอาเออ เออครับโอ้เพิ่นมาหลายองค์ครับมาหลายองค์นะครับ อ่าอันนี้มาสององค์นะครับสององค์หลายองค์นะครับเบิ่งคักๆก็มาหลายองค์พ่อพี่น้อง ครับเบิ่งคักเบิ่งคักเอาปู่อืม มานี่ดูปู่มานี่ดูบาดนี่เอา เออ เขามาตำหนักเบิ่งดูปู่ เอ่อตำหนักปู่ย่าตายายเฮาครับ ด้วยอานิสงส์ผลบุญกายสิบบ้านสาหาบ้านลือ ครับให้เป็นบุญเป็นกุศลนะปู่เด้อให้เป็นบุญเป็นกุศล คืนนี้อาจารย์กสิภาวนาให้อยู่นี่นะครับส่งผลบุญให้ชาวโลกสุขุสุขคน ให้โชคดีร่ำรวยเด้อสุขุสุขคนเด้อครับ นะครับเพราะงวดที่แล้วก็ได้บวงสรวงก็แตกทั้งบนทั้งล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องบวงสรวงวันที่ยี่สิบเจ็ดหวยออกเจ็ดสองครับ อ่าแล้วก็ข้างล่างก็ออก นะครับ อ่าข้างล่างก็ศูนย์เก้าตรงๆครับศูนย์เก้าตรงๆครับนี่เป็นเราเทียบเทวดาเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ครับ อ่านิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์นิมนต์ครับทรง จุดเทียนชัยขึ้นบนสวรรค์ให้ชาวโลกทุกคน ครับปู่เพิ่นบอกให้อาจารย์จุดเทียนชัยให้ขึ้นบนสวรรค์เด้อ ครับนี่คือเคียงบวงสรวงนะครับ ผู้ที่ฝากปัจจุปัจจัยมาอาจารย์ก็ได้ซื้อเคียงบวงสรวงมาขอโชคขอลาภกับปู่แปดศอกกับปู่ย่าตายายอยู่สถานที่นี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณผิดตกขออภัยผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีสุขุสุขคนเด้อปู่เด้อ ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมา สุขุสุขคนครับสวัสดีครับโชคดีรวยลู